ในปีคริสตศักราช 1991 ได้มีโครงการ Biosphere 2 ถูกเปิดตัวขึ้น ใกล้กับเมืองทูซอน รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการศึกษาการดำรงชีวิตในระบบนิเวศที่ปิดแบบสมบูรณ์ โดยโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากมหาเศรษฐี โครงการนี้เริ่มต้นโดยมีนักวิทยาศาสตร์และอาสาสมัคร 8 คน ซึ่งเรียกตัวเองว่า Biospherian เข้าไปอยู่ใน Biosphere 2 เป็นระยะเวลา 2 ปี นั่นก็คือในปี 1991 ถึงปี 1993 โดยมีเป้าหมายเพื่อทำการทดลองการดำรงชีวิตในระบบนิเวศที่ปิดแบบสมบูรณ์และพึ่งพาตัวเองเท่านั้น ในโครงการนี้ได้เกิดปัญหาขึ้นหลายอย่าง ถึงแม้ว่าโครงการนั้นจะเริ่มต้นด้วยความหวัง แต่กลับพบกับความท้าทายและปัญหาหลายประการ ประการแรกก็คือการขาดแคลนของอาหาร ผู้เข้าร่วมโครงการนั้นต้องเผชิญกับการขาดแคลนอาหาร ทำให้พวกเขาต้องลดปริมาณการบริโภค และเกิดภาวะการขาดแคลนสารอาหาร ปัญหาต่อมาก็คือการลดลงของปริมาณออกซิเจน ปริมาณออกซิเจนนั้นลดลงจาก 21% เหลือเพียง 14% ทำให้ต้องมีการแอบนำเข้าเพิ่มออกซิเจนจากภายนอก เหตุผลของการลดลงของออกซิเจนนั้น เกิดขึ้นจากการสลายตัวของอินทรีย์วัตถุในดิน ซึ่งทำให้มีการใช้ปริมาณออกซิเจนสูง ทำให้ระดับออกซิเจนนั้นลดลง ต่อมาก็คือการดูดซับออกซิเจนโดยคอนกรีต คอนกรีตที่ใช้ในการก่อสร้าง Biosphere 2 นั้นได้มีการดูดซับออกซิเจนเข้าไปในตัวคอนกรีตด้วย และต่อมาก็คือกระบวนการเมตาบอลิซึมของพืชและสัตว์ภายใน Biosphere 2 ปัญหาต่อมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องความขัดแย้งและความตึงเครียดภายในทีม ความเครียดนั้นที่เกิดขึ้นจากในสภาพแวดล้อมที่ปิด และขาดการติดต่อกับโลกภายนอกทำให้เกิดความขัดแย้งกันระหว่างสมาชิกของทีม ซึ่งปัญหาความขัดแย้งในทีมนั้นก็จะมีในเรื่องความคิดเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากร ของพวกการแบ่งปันอาหารและการใช้น้ำ ความขัดแย้งนี้ทำให้เกิดความกังวลในเรื่องการขาดแคลนทรัพยากร มีการแบ่งกลุ่มระหว่างกันทำให้การทำงานร่วมกันนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก แล้วก็ต่อมาก็คือปัญหาทางด้านสุขภาพจิต เนื่องจากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปิดและขาดการติดต่อกับโลกภายนอกเป็นระยะเวลาที่นานทำให้สมาชิกในทีมนั้นเกิดความเครียดและส่งผลต่อทางด้านจิตใจ ซึ่งในโครงการของ Biosphere 2 นั้น มีการแอบส่งความช่วยเหลือจากโลกภายนอกอยู่หลายครั้ง เช่นการนำเข้าออกซิเจน เนื่องจากปริมาณออกซิเจนที่ลดลงเป็นอย่างมาก ทำให้ทีมงานนั้นต้องมีการเติมออกซิเจนเข้าไปในระบบ แล้วก็เรื่องการส่งเสบียงและอุปกรณ์ อาทิเช่นเมื่อตอนคุณเจนพอยเตอร์ได้ออกไปข้างนอก Biosphere 2 ชั่วคราวเพื่อรับการรักษาบาดแผล ได้มีการแอบส่งเสบียงและอุปกรณ์ผ่านมาทางระบบล็อกอากาศ ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อมวลชนว่า โครงการนี้ไม่ได้เป็นระบบปิดที่สมบูรณ์แบบตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก แล้วก็ยังมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น นั่นก็คืออุบัติเหตุของคุณเจนพอยเตอร์หนึ่งในสมาชิกทีม เธอได้ตัดปลายนิ้วตัวเองโดยการใช้เครื่องตีข้าว ทำให้ต้องออกจาก Biosphere 2 ชั่วคราวเพื่อรับการรักษา หลังจากออกไปรับการรักษาพยาบาลเพียงแค่ 7 ชั่วโมง เหตุการณ์นี้ก็ทำให้สื่อมวลชนนั้นวิพากษ์วิจารณ์โครงการนี้เป็นอย่างหนัก ถึงแม้ว่าโครงการ Biosphere 2 นั้นจะประสบปัญหาและความล้มเหลวหลายประการ แต่ก็ให้บทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับความท้าทายในการดำรงชีวิต ในสภาพแวดล้อมที่ปิด และการก่อตั้งอาณานิคมในพื้นที่ที่มีทรัพยากรจำกัด โครงการนี้ยังเป็นแนวทางในการพัฒนาเทคโนโลยีและวิธีการก่อตั้งอาณานิคมในบนดาวเคราะห์อื่น ๆ ในอนาคต เอาละนะครับ คลิปนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าเรื่องราวที่ผมนำเสนอในวันนี้ก็คงจะสนุกไม่น้อยไม่มาก ก่อนจากกันหากไม่เป็นการรบกวนกันเกินไป รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ของผม และช่วยกดไลค์หรือคอมเมนต์คลิปของผม เพื่อที่จะทำการต่อสู้กับระบบของ YouTube ทีครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ